ประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย วันนี้มาอภิปรายในเรื่องของพระราช กำหนด ในการกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อเยียวยาโควิด ซึ่งเป็นระลอกสอง นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนำเอาร่างพระราชบัญญัติหรือกฎหมายเกี่ยวกับการเงินเนี่ยเข้าสู่สภาซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับการกู้เงิน ในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำรัฐบาลตั้งแต่สมัยปฏิวัติรัฐประหารมาสมัยการเลือกตั้งครั้งล่าสุด เจ็ดปีแล้วครับ ก่อหนี้ไป ไม่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า ล้านล้านบาทซึ่งเป็นหนี้สาธารณะ แน่นอนครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาชี้แจงเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็บอกว่า ระดับหนี้สาธารณะของเราอยู่ในระดับที่ยังไม่น่าห่วงนัก ท่านบอกว่าจะไปแตะประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ตามข่าว กว่าๆนั่นคือตัวเลขณสิ้นเดือนกันยายนปีนี้ครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับตัวเลขหนี้สาธารณะที่ได้กล่าวเนี่ย มันยังไม่ครอบคลุมในทุกมิติ หนึ่ง งบประมาณขาดดุลประจำปีซึ่งกำลังพิจารณาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอีก เจ็ดแสนล้านบาท จะเริ่มนับการขาดดุลเมื่อตุลาที่จะถึงนี้ สอง จี ดี พี ซึ่งไม่สามารถที่จะโตได้ตามเป้าที่ท่านวางไว้ ท่านกำหนดเป้า จี ดี พี ไว้ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า วันนี้เรารู้ดีครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยไม่มีทางเลยที่ สังคมไทยเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้ในระดับนั้นวันนี้เนี่ยถ้ามองตัวเลขหนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง เข้าถึงได้ยาก ดีไม่ดีมีหลายสำนักที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเห็นการเติบโตแบบ แฟลต คือศูนย์ก็ได้ สาม สถานการณ์โควิดระลอกสามที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน วันนี้ยังไม่ได้นับรวมในส่วนของความเสียหายซึ่งมีไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งแสนล้านบาทต่อระบบเศรษฐกิจไทย เมื่อรวมองคาพยพความเสียหายทั้งหมดสามส่วนนี้เข้าด้วยกันเนี่ยนะครับ ทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยทำการ ไปรันตัวเลขมาแล้ว ผมแจ้งท่านประธานได้เลยว่า ไม่เกินกลางปีหน้าหนี้สาธารณะเราจะไปแตะที่ระดับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ ตัวเลขนี้นะครับ ท่านลุกขึ้นมาตอบ แล้วมาชี้แจงกับสังคมสิครับว่าปีหน้าเราจะไม่เห็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินกว่า กรอบวินัยทางการเงินการคลังที่เรามีอยู่ แน่นอนครับว่าเมื่อหนี้สาธารณะมันจะทะลุ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิ่งที่ต้องเกิดแน่นอนคือ เราก็ต้องมานั่งแก้ไขกรอบ วินัยในเรื่องของหนี้สาธารณะที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มากขึ้น เมื่อเช้าท่านรัฐมนตรีคลังมาตอบเนี่ยท่านก็แบะท่าออกมาแล้วว่า อีกไม่นานเราคงจะต้องมานั่งพิจารณากันว่ากรอบหนี้สาธารณะของไทยอยู่ที่ระดับใด โอ้ท่านใช้คำสวยหรูครับแล้วแต่บริบททางสังคมอันนี้แน่นอนครับผมเข้าใจ แต่ผมฝากอย่างหนึ่งนะครับ ข้าราชการที่เขียนโพยให้กับท่านนายกรัฐมนตรีหรือท่านรัฐมนตรีต่างๆเวลาไปตอบเนี่ยอย่าเขียนโพยแบบวางยาอีกครับ ครั้งที่แล้วนายกรัฐมนตรีมาตอบกลางสภาบอกว่าโอ้ไม่ต้องห่วงหนี้สาธารณะของไทยดูญี่ปุ่นสิสองร้อยดูอเมริกาสิ เรายังอยู่ในสถานะที่โอเคไม่เลวร้ายนัก สภาพเศรษฐกิจและสังคมมันเทียบกันไม่ได้และที่สำคัญ ศักยภาพในการจัดเก็บ ของเราเนี่ยสามารถจัดเก็บรายได้จากภาษีเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนต่อ จี ดี พี เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วของเขาเท่าไหร่ เอามาตอบอย่างนั้นกลางสภาเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีดูโง่ไปทันที แต่ผมบอกเลยครับนั่นไม่ใช่ความผิดของท่านนะครับ ข้าราชการที่เขียนคำตอบฝากไปให้นายกตอบนั่นต่างหากที่เป็นผู้ผิด อย่าเขียนแบบนั้นอีก ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันชี้ถึงความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล ในการที่จะหารายได้ เป็นแต่สร้างหนี้ สร้างภาระให้กับคนรุ่นหลัง คำถามที่ตามมาคำถามที่สอง ที่จะต้องตอบในสภาแห่งนี้ ไม่เคยมีคำตอบนี้หลุดออกมาจากรัฐบาลชุดปัจจุบัน ไม่ว่าจะตัวนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะรัฐมนตรีว่าการหรือข้าราชการก็ตามผมเองคนหนึ่งถามมาทุกครั้ง วันนี้ท่านจะมากู้เงินอีกห้าแสนล้านบาท ท่านกะจะใช้หนี้นี้อย่างไร ห้าจุดห้า ล้านล้านบาทในเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย แผนการชำระคืออะไรถ้าเป็นไปในอัตราการชำระคืนต้นและดอกในปัจจุบันเนี่ยปีปีปีหนึ่งที่เราตั้งงบประมาณเนี่ยเราจ่ายแต่ดอกปีละ สองสาม แสนล้าน เงินต้นหลักหมื่น แต่เป็นหนี้สร้างขึ้นมาอีก ห้าจุดห้า เนี่ย ห้าจุดห้า ล้านล้านบาทเนี่ย ผมถามว่าอีกกี่ร้อยปีจะหมดถ้าจ่ายกันอย่างนี้ หรือท่านมีหน้าที่แค่สร้างภาระแล้วก็ปล่อยให้เป็นภาระของคนรุ่นหลังรัฐบาลหน้าก็มารับไปก็มาตามเช็ดตามล้างมาตามชดใช้หนี้สินที่ท่านสร้างขึ้น อย่างนี้มันยุติธรรม กับคนไทยทั้งประเทศงั้นหรือ นี่คือคำถามที่ท่านจะต้องตอบ วันนี้เนี่ยนะครับความผิดพลาดในการบริหารเรื่องโควิดโดยเฉพาะเรื่องวัคซีนเนี่ยมันเห็นได้ชัด ท่านประธานครับทั้งโลกเนี่ยเขากำลังคุยกันเรื่องของการ post pandemic growth คือกำลังจะหาทางเติบโตหลังจากที่มันตกต่ำมาเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาฉีดวัคซีนไปได้เยอะนะครับ เราคงไม่เทียบกับเขาหรอกเขามีศักยภาพ แต่วันนี้เนี่ยการเติบโตของเขาเนี่ยเขามองไปที่ตัวเลข เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจีนเนี่ยปีนี้อาจจะ แปดเปอร์เซ็นต์ สองเท่าของการลดลงของปีก่อน แล้วไทยเราเนี่ยทำไมสวนทางกับโลก วันนี้เราอยู่ดาวคนละดวงกับเขา เขากำลังพุ่งขึ้น สถานการณ์โควิดเริ่มควบคุมได้ในในภาพรวมของโลก เศรษฐกิจกำลังขยายตัวอีกครั้ง ของไทยเราโควิดเราเพิ่มยอดขึ้นทุกวันทุกวันในขณะที่เศรษฐกิจดิ่งเหว มองไม่เห็นทิศทาง วันนี้นะครับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนครับเมื่อเศรษฐกิจโลกเติบโตอีกครั้งเนี่ย สิ่งที่เกิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือ inflation คือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อระดับโลกเราควบคุมไม่ได้ครับเป็นภาระกดดันสุดท้ายสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยเนี่ย จะต้องแพงขึ้นอย่างหลบหลบเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่เศรษฐกิจไทยเองการบริหารแบบนี้ดิ่งเหวเอาดิ่งเหวเอาเนี่ย มันเกิด stagnate ก็คือการ ซบเซาเศรษฐกิจซบเซา นักเศรษฐศาสตร์หลายท่านชี้แล้วครับว่าเตรียมตัวรับดีๆนะครับเขาเรียก stagflation คือเศรษฐกิจพังคนไม่มีตังค์คนไม่มีเงินเก็บแต่ว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคกลับสูงขึ้นนี่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนให้กับคนไทยมากเป็นเท่าทวีคูณ ปีก่อนท่านมากู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท ผ่านพรก.เหมือนกัน พวกผมเตือนแล้วในสภาแห่งนี้ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อภิปรายผมก็บอกแล้วบอกว่า ในแผนเนี่ยอย่ามากำหนดแค่กรอบบอกว่าอ๋อจะไปจัดสรรให้ฟื้นฟูสี่แสนจะไปเรื่องของการเยียวยาห้าแสนกว่าอีก สี่หมื่นห้าพัน เป็น สาธารณสุข เขียนให้ชัดเจนในกฎหมายได้หรือไม่วันนี้กลับมาแบบเดิมอีกแล้ว ในพรก.ฉบับนี้ก็เขียนกรอบไว้เพียงคร่าวๆแล้วก็เป็นที่เข้าใจกันในสังคมแต่สุดท้าย ท่านไปละเลงกันพังไปหมด โยกซ้ายโยกขวา ปีที่แล้วกู้หนึ่งล้านล้านบาท ท่านทราบไหมครับท่านออกมาโฆษณาบอกว่าสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ได้ จี ดี พี เนี่ยจากติดลบแปดมาเหลือติดลบติดลบ หกจุดหนึ่ง เนี่ย นี่ความสำเร็จของท่านเหรอครับ ท่านประธานครับเงินหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยคิดเป็น หกจุดสองห้า คิดเป็น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยโดยกลมๆของ จี ดี พี แต่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้สะท้อนถึงความล้มเหลวงั้นหรือ นี่เป็นการสะท้อนถึงความพังพินาศในการบริหารเงินที่ท่านไปเอามาหนึ่งล้านล้านบาท ไม่สำเร็จครับ ในหนึ่งล้านล้านบาทมีงบในส่วนของสาธารณสุขอยู่ สี่หมื่น กว่า ใช้จริงเท่าไหร่ สุดท้ายตัวเลข ต่ำเตี้ยเรียดินการเบิกจ่าย เงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านที่ขอกู้มาในหนึ่งล้านล้านบาทหนที่แล้วเนี่ย ถ้าเอาไปจัดสรรซื้อวัคซีนเนี่ยนะครับได้เกือบร้อยล้านโดส ฉีดได้ทั่วประเทศครับ ถ้าเอาไปจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจเอาไปจัดซื้อ ห้องจัดทำห้องความดันลบเนี่ย จะรักษาชีวิตคนไทยไปได้อีกเท่าไหร่ แต่การบริหารงบประมาณเงินที่ได้ไปล้มเหลวเนี่ย สุดท้าย ชีวิตคนไทยหลายพันชีวิตต้องเสียไปเพราะอะไร เพราะความไม่พร้อมของรัฐบาลที่จัดสรรงบประมาณไม่ได้ โรงพยาบาลยังต้องมานั่งเรี่ยไรขอเงินคนบริจาคอยู่ ทั้งที่รัฐบาลมีเงินพอที่จะไปช่วยเขาทำไมเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เพราะความไร้ประสิทธิภาพของท่านหรือไม่ เมื่อไม่กี่วันก่อน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดงาน วันที่เจ็ดที่ผ่านมานี่เองครับสองวันก่อน ดีเดย์ ฉีดวัคซีนปูพรมทั่วประเทศ ฉลองกันใหญ่โต วัคซีนมาแล้ววัคซีนมาแล้ว ท่านประธานครับ ดีเดย์ท่านเนี่ยตัวดีเนี่ยมันย่อมาจากอะไรรู้ไหมครับ ดีเลย์ครับ มันมาช้า ถ้าการบริหารถูกต้องจัดซื้อวัคซีนมีความหลากหลายมีปริมาณที่เพียงพอ จัดให้กับประชาชนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา สามสี่พันชีวิตอาจจะไม่ต้องตาย แน่นอนครับว่าถ้าเราจัดสรรงบประมาณได้ถูกต้องมีวัคซีนทันเวลา มีเครื่องช่วยหายใจมีอะไรต่างๆห้าแสนล้านบาทวันนี้ไม่ต้องมาเสียเวลาสภามานั่งเถียงทั้งถกกันแล้วครับ ไม่ต้องกู้ เพราะประชาชนจะมีภูมิพอที่จะป้องกันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนถ้าวัคซีนมา การแพร่ระบาดจะไม่หนักเท่านี้ แน่นอนถ้าเกิดว่าเงินที่มีเตรียมไว้สำหรับฟื้นฟูเยียวยาสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง ประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีศักยภาพจะมีความพร้อมจะมีเงินติดกระเป๋ามากกว่าที่เป็นอยู่พร้อมรับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจที่มันตกต่ำแต่นี่ไม่ครับนี่คือความล้มเหลวของท่านในการบริหารจัดการ สังคม ออนไลน์ เขาพูดกัน เจ็ดปีแล้ว จุดจุดจุดพูดไม่ได้ เจ็ดปีแล้วจุดจุดจุด ผมมาถามต่อให้ว่าวันนี้ จะเอาอีกเจ็ดปีหรือ จุดจุดจุด ยังไม่พออีกแล้วครับ ในอดีตมีนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งครับผมไม่อยากพูดเดี๋ยวแสลงใจผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกชื่อทักษิณชินวัตร พูดชื่อไปแล้ว มีนโยบายตอนนั้นสี่ปีซ่อมสี่ปีสร้าง รัฐบาลชุดปัจจุบัน เจ็ดปีจนเจ็ดปีเจ๊ง เจ็ดปีที่ผ่านมาประชาชนคนไทยจนกันทั่วหน้า ขืนให้บริหารต่อไปอีกเจ็ดปีประเทศนี้เนี่ย ถึงจุดจบทางเศรษฐกิจเจ๊งแน่นอน ผมต้องเรียนต่อท่านประธานอย่างนี้ครับ เมื่อวันก่อนดูข่าวท่านนายกรัฐมนตรีออกมาตบอก ผมรักประชาชนผมรักประเทศ มองออกนอกหน้าต่างรถเห็นคนแล้วเป็นห่วงอยากจะดูว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเขาดีขึ้น หยุดเป็นภาระประเทศสิครับ ท่านประธานที่เคารพครับ รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามท่านวิษณุ พูดถูกครับ ถ้าพรกนี้ ไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ต้องยุบสภาครับ นี่แหละครับคือทางออกของวังวนแห่งความล้มเหลว จากการบริหารของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ผมคนหนึ่งแหละครับไม่เห็นชอบต่อพรกกู้เงินห้าแสนล้านบาทนี้เพราะผมไม่เชื่อว่าภายใต้รัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ ผมไม่เห็นชอบครับขอบคุณครับ